สังฆทานเนี่ยกำลังแรงมาก
ครับครับครับแหมก็โชคดีนะ ถ้าไม่ถึงนิพพานก็ไม่มีคำว่ายากจนนะ
แต่ว่าอย่าไปอยากจนก็แล้วกัน
<laughs> อ้าว ยากจนก็ยากจนนี่ไม่เหมือนกันแล้ว
ไม่เหมือนกันแต่มันไม่จนคิดว่าตัวโจรแกล้งทำเป็นโจร
อ๋อมีตัวอย่างงั้นเหรอครับ
ใช่ใช่บี
ที่ที่ไหนครับพ่อ
ก็อย่าง อย่างที่เขาตายไปแล้ว <laughs> อย่าพูดเลยที่ตาราง
โอ้ เคยเคยอ่านหนังสือรู้สึกจะเป็นธรรมวิโมกข์ไงที่ว่าไปแจก ไปแจกของที่อะไรลานลาน
ไปแจกของแหมรวยรวยมีรถสิบล้อหลายคันมาบอกเป็นคนจน
โอ้
มีรถสิบล้อวิ่งบรรทุกรับส่งมาแจกเขาแจกข้าวสารแค่คนละครึ่งถัง
อ๋อ
แล้วก็ไม่น้อยนะ
ครับครับ
แล้วก็มีผักปลามีเสื้อผ้าเสร็จแกก็มาขอมั่งบอกโยมโยมไม่ได้จนจริงให้คนจนเขารับเถอะฉันก็จนเจ้าค่ะ ในสุดเลยบอกเอางี้อะไรกันพูดไปรู้เรื่องไม่โยมอยากจะจนก็จนไปเถอะทุกอีกสองวันรถสิบล้อหาย
อ๋อสม
ขโมยลักเลย
สมความปรารถนาเลยนะ
ไม่อยากจน
อ๋อ <laughs> คนอย่างนี้ก็มีด้วยนะ
มีจริงไม่น่าจะเบียดเบียนเขา
ครับ อ่าครับครับ